ยืนหนึ่งความเป็นผู้นำด้านการผลิตอาหารเสริมทุกรูปแบบและรับผลิตเครื่องสำอางประเภทสกินแคร์ภายใต้มาตรฐาน โอ อี เอ็ม ที่ได้รับความไว้วางใจจากนักธุรกิจและเจ้าของแบรนด์ชื่อดังมากมาย ต่างให้ความสนใจมาอย่างยาวนานครับสำหรับ RSS GROUP ของ ซี อี โอ สาวสวยมากความสามารถ คุณก้อยธัลลดาสุขเกษม ที่ล่าสุดจัดใหญ่ทำพิธีบวงสรวงองค์ปู่พญานาคราช ฉลองครบรอบ สิบ ปีของการดำเนินธุรกิจไปเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา นอกจากนั้นภายในงานทางคุณก้อยธัลลดายังได้สร้างความเซอร์ไพรส์ด้วยการประกาศเตรียมนั่งแท่นเป็นประธานกองประกวด มิสแกรนด์สกลนคร สองพันยี่สิบสี่ อีกด้วยครับ
ถึงงานในวันนี้สักนิดนึงค่ะ เราทำอะไรยังไงบ้างคะสำหรับงานวันนี้
ค่ะสำหรับงานในวันนี้นะคะก็เป็นการจัดงานครบรอบ สิบ ปีนะคะของเครือ RSS GROUP นะคะจัดที่โรงงาน RSSBiotech นะคะเป็นโรงงานผลิตอาหารเสริมชั้นนำนะคะก็คืออย่างที่ทราบอยู่แล้วนะคะว่าพี่ก้อยเนี่ยอยู่ในแวดวงธุรกิจอาหารเสริมเครื่องสำอางมา สิบ ปีแล้วค่ะก็คือมีโรงงานทั้งหมด สาม สาขานะคะก็คือมีทั้งอ่าโรง แบ่งบรรจุเครื่องสำอางนำเข้าเครื่องสำอางนะคะโรงงานผลิตอาหารเสริมนะคะแล้วก็โรงงานผลิตอาหารเสริมและกาแฟค่ะและนอกจากนั้นนะคะก็ยังมีอีกหนึ่งธุรกิจนะคะโลจิสติกรถขนส่งห้องเย็นนะคะทุกบริษัทก็ชื่อขึ้นต้นด้วย RSS หมดเลยนะคะเราก็เลยเรียกทั้งสามบริษัทว่า RSS Group ค่ะ
กระแสหรือว่าผลตอบรับสำหรับบริษัทเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้นะคะปีนี้เป็นกระแสแบบดีแล้วก็ แบบกำลังมามากอาจจะด้วยว่าเศรษฐกิจนะคะตอนนี้ก็คือประเทศเราก็ได้รัฐบาลแล้วเนาะทำให้เศรษฐกิจแบบกำลังดีเลยทุกคนตื่นตัวในการค้าขายนะคะก็ทำให้แบบว่าก้อยอะโรงงานของก้อยอะค่ะคือยอดโตแบบสามเท่าตัวค่ะคือจนแบบเราก็แบบว่ามี passion ว่าจะ เติบโตต่อจนมีสาขาสี่ต่อไปในส่วนของธุรกิจอาหารเสริมเพราะว่าเทรนด์ของธุรกิจอาหารเสริมเนาะเราก็ทราบกันอยู่แล้วว่าตอนนี้คือเทรนด์ของของคนไทยหรือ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 ต่างประเทศอะค่ะก็เชื่อมั่นในอาหารเสริมของไทยแล้วก็เทรนด์ของคนรักสุขภาพมากขึ้นนะคะอาหารเสริมกลายเป็นอีกหนึ่งอาหารหลักอาจจะเป็นอาหารหมู่ที่หกเลยก็ว่าได้ที่ทุกคนต้องทานพี่ก้อยก็เลยมองว่าเทรนด์ธุรกิจเนี้ยกำลัง growth แบบก้าวกระโดดเลยดูจากทางยอดของที่บริษัทเนาะที่เราโตเพิ่มขึ้นแบบสามเท่าเลยทีเดียวเราก็มองว่าเราจะพัฒนาทั้งนวัตกรรมคุณภาพการผลิตนะคะแล้วก็ วัตถุดิบเฟ้นหาวัตถุดิบที่มาจากต่างประเทศวัตถุดิบที่เป็นเอกลักษณ์วัตถุดิบที่แบบว่า ช่วยรักษาสุขภาพให้คนไทยนะคะได้กินสินค้าดีๆได้มีสุขภาพดีๆและมีอายุยืนนานค่ะ
ค่ะ คือโรงงานก็เขาเรียกว่าเหมือนการันตีนอกจากในเรื่องของสินค้าแล้วก็ยังการันตีด้วยทีมผู้บริหารทีมอ่านักวิชาการที่มาช่วยในการออกแบบหรือว่า create ตัวอาหารเสริมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะที่โรงงานของก้อยนะคะนอกจากตัวก้อยเองนะคะที่เป็น ซี อี โอ บริหารแล้วนะคะก็ยังมีทีมผู้บริหารทีมผู้บริหารนะคะหลากหลายวงการนะคะอย่าง แพทย์นะคะก็จะคอยดูแลเรื่องสูตรนะคะ หรือเภสัชกรนะคะ ก็จะเป็นทีมของเพื่อนๆก้อยนะคะ ที่เข้ามาเป็นทีมผู้บริหารของโรงงาน อาร์ เอส เอส นะคะ และนอกจากนั้นนะคะ นอกจากทีมแพทย์ทีมนักวิจัยนะคะ เรายังมีทีมด็อกเตอร์ค่ะ ที่เข้ามาร่วมนะคะ วิจัยสูตร ร่วมคิดค้นสูตรนะคะ แล้วก็ร่วมแบบว่าดูสารสกัดที่เป็นผลงานวิจัยจากต่างประเทศ มาอ่านสารสกัด ดูสารสกัดให้กับเจ้าของแบรนด์ เพื่อให้เจ้าของแบรนด์มั่นใจว่า ทางโรงงานเรานะคะ เลือกสารสกัดที่มีคุณภาพ มา คิว ซี บริษัทผู้นำเข้าสารให้กับเรา เพราะว่าทางทีมด็อกเตอร์ก็จะอ่าน paper พวกนี้นะคะ คอยดูพวกนี้ให้กับทางก้อย คอย คิว ซี อย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้ว่าเราอะค่ะ ได้สารสกัดที่ดีนำเข้าจากแหล่งสารสกัดที่ดี เพราะเราเชื่อว่าอาหารเสริมที่ดีต้องมาจากวัตถุดิบที่ดีค่ะ
ค่ะทำไมคนที่อยากจะมีธุรกิจถึงจะต้องตัดสินใจมาทำธุรกิจกับทาง S R S S นะคะพี่ก้อย
เพราะว่าจุดแข็งของ อาร์ เอส เอส นะคะ นอกจากเรามีนวัตกรรมสารสกัดที่ดีแล้ว คัดเลือกสารสกัดที่ดีแล้วนะคะ จุดแข็งอีกหนึ่งหลักเลย เรามีทีมผู้บริหารการตลาดที่เก่งมากๆนะคะ ทั้งการตลาดทั้งในไทยและ ซี ไอ เอ็ม วี นะคะ ก็คือกัมพูชา พม่า ลาว เวียดนาม ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่า สี่ ประเทศนี้นะคะ เขาเลือกทานอาหารเสริมของประเทศไทย เรามีทีมผู้บริหารที่เก่งด้านการตลาดใน สี่ ประเทศนี้นะคะ พูดภาษาได้ สื่อสารภาษาได้ คอยทำการตลาดให้กับเจ้าของแบรนด์ และในไทยนะคะ เราก็มี partner นะคะ เป็นทีมผู้บริหารของโรงงานเราเลยนะคะ มีร้าน ช้อปปิ้งบิวตี้ ร้านเครื่องสำอางนะคะ กว่า สามร้อยห้าสิบ สาขานะคะ ชื่อ chain ร้านว่า บีโคนะคะ ซึ่งเราคอย supply สินค้าที่ผลิตกับ อาร์ เอส เอส นะคะ ลงในร้าน บีโค ให้ถึง สามร้อยห้าสิบ สาขา คุณจะขยายตลาดในออฟไลน์หรือออนไลน์ เรามีทีมผู้บริหารคอยช่วยเหลือและ support คุณค่ะ
ค่ะ ต่อด้วยอีกหนึ่งโปรเจกต์ค่ะ กับการเป็นเขาเรียกว่าที่ปรึกษาใช่ไหมคะของกองประกวดมิสแกรนด์สกลนคร อันนี้ทำไมถึงได้ตัดสินใจมาทำคะพี่ก้อย
คือตัวพี่ก้อยเองนะคะ ก็คือเป็นคนสกลนคร เป็นสาวภูไทยนะคะ เห็นหน้าอย่างนี้ค่ะ ก็คือเกิดที่โต เกิดและโตที่สกลนครเลยนะคะ ก่อนที่จะมาเรียนที่กรุงเทพแล้วก็มาทำธุรกิจจน จนถึงทุกวันนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าพอเราประสบความสำเร็จถึงจุดจุดหนึ่งแล้ว เราก็อยากจะตอบแทนบ้านเกิดของเรานะคะ อยากทำให้สกลนครมีชื่อเสียง เป็นที่จารึก เป็นที่จดจำนะคะ ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ธุรกิจมิสแกรนด์นี่แหละที่เราจะทำให้พัฒนาชื่อเสียง หรือทำให้สกลนครจากเป็นเมืองท่องเที่ยวที่เป็นเมืองรองให้เป็นเมืองหลักของอีสานให้ได้นะคะ ก็เลยตั้งใจทำเวทีมิสแกรนด์เพื่ออยากสนับสนุนจังหวัด และก้อยก็มองอย่างเงี้ยค่ะ เวทีมิสแกรนด์นะคะ เป็นเวทีที่ค่อนข้างทำการตลาดได้ดี support แบรนด์สินค้าได้ดีมากๆ เราก็เชื่อมั่นในเวทีมิสแกรนด์ว่าจะช่วยเอานางงามของเวทีมิสแกรนด์เนี่ยค่ะ ไปช่วย support แบรนด์ลูกค้าของลูกค้าเรา มันก็สามารถต่อยอดธุรกิจแบรนด์เครื่องสำอางอาหารเสริมได้เป็นอย่างดีค่ะ
สำหรับตัวพี่ก้อยเองในฐานะที่เรามาเป็นประธานกองประกวดมิสแกรนด์สกลนคร เรา มีเขาเรียกว่าเราจะเลือกนางงามของจังหวัดเราจากอะไรเราดูจากบุคลิกภาพหรือว่ารูปร่างหรืออะไรยังไงอะคะ
ค่ะ ก็คืออย่างนี้นะคะ นางงามที่ก้อยตัดสินใจเลือกนะคะ เอ่อ เบื้องต้นนะคะ เล่าก่อนว่าเวทีมิสแกรนด์สกลนครนะคะ อาจจะเชิญชวนน้องๆนะคะ ที่จะมาลงประกวด อันนี้มีน้องๆที่จะเตรียมมาลงประกวดนะคะ มา มาร่วมด้วยสัมภาษณ์ด้วยประมาณสามท่านนะคะ ก็คือ ก้อยเนี่ยในเวทีของเรานะคะ นอกจากการที่จะประกวดนางงามแล้ว ก้อยยังมีโค้ชนะคะ เป็นมาสอนด้านบุคลิกภาพ สอนด้านปรับลุคให้น้องๆเนี่ยมีลุคและบุคลิกภาพที่ดี การแต่งตัวที่สวยงามสมวัยสมกับ หน้าที่ตำแหน่งของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีโค้ชตั๊กนะคะ เป็นโค้ชตั๊กปรับลุค ซึ่งดังในเรื่องของการปรับลุคก็จะ train จะสอนในระหว่างที่น้องๆเก็บตัว เพราะฉะนั้นความรู้ที่น้องๆจะได้ในการมาประกวดกับเวทีมิสแกรนด์นะคะ ก็คือจะได้เรียนปรับลุคซึ่งมูลค่าคอร์สเนี่ยกว่า ห้าหมื่น เลย ซึ่งอันนี้พี่ก้อยก็เอามาสอนน้องๆนะคะ นอกจากนั้นนะคะ เวทีของเรานะคะ นอกจากจะประกวดรอบ prelim และรอบ final เรายังมีประกวดรอบผ้าไทยด้วยนะคะ ที่จะจัดที่อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร เพื่อได้โชว์ผ้าพื้นเมืองให้กับจังหวัดสกลนคร ทีนี้ย้อนมาคำถามของนักข่าวนะคะว่า เราจะเลือกจากอะไร หนึ่งนะคะ ก็อย่างที่บอกเลยค่ะ เราก็จะต้องตรงตามคอนเซปต์ของบอสณวัฒน์นะคะ ก็คือ สี่ บี นะคะ มี หนึ่ง ก็คือ brain สมองนะคะ สอง ก็คือ body ค่ะ สาม คืออะไรคะ
Beauty ค่ะ
beauty ค่ะ
และ Business ค่ะ
และ business ค่ะ คือสาวงามที่จะมาเป็นมิสแกรนด์สกลนครนะคะ ต้องมี สี่ บี นะคะ เพื่อเราจะต่อยอดให้กับเวทีใหญ่นะคะ เพราะเราก็คาดหวังมงใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะ
อ่ะและเห็นว่าวันนี้ก็ได้น้องหมิวพีจากมิสแกรนด์สงขลามาร่วมงานด้วย
ใช่ค่ะ เนื่องจากน้องหมิวพีนี่ก็คือ เราหนึ่งก้อยเนี่ยนอกจาก RSSBiotech ของเรานะคะ เป็นประธานบริหารเวทีมิสแกรนด์สกลนครแล้วนะคะ เรายังเป็นสปอนเซอร์หลักให้กับเวทีมิสแกรนด์สงขลาของคุณมีเพนนะคะ เนื่องจากเราเป็นเพื่อนมีเพนมา มายาวนานแล้วค่ะ ความสัมพันธ์ของเพื่อนเราก็ไปสนับสนุนมีเพนก็เลยไปสนับสนุนเวทีมิสแกรนด์สงขลา สุดท้ายก็เราก็ไปร่วมงานทั้งงาน prelim แล้วก็งาน final จนเคาะการประกวดเป็นกรรมการจบได้เป็นน้องหมิวพีมา ก็รู้สึกว่า สมบูรณ์ครบ สี่ บี เลยค่ะ
อ่ะแล้วหมิวพีล่ะคะวันนี้มาร่วมงานกับพี่ก้อยเป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
ค่ะ ก็ดีใจค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ก้อยมากๆค่ะ ที่ได้มาร่วมงานครบ สิบ ปีของบริษัทค่ะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติสำหรับมิสแกรนด์สงขลามากๆค่ะ
อืมแล้วตอนนั้นที่แบบว่าเราประกวดช่วงนั้นวัน final ของเราเงี้ยเราตื่นเต้นไหมเพราะว่ามีพี่ก้อยเขาเป็นนั่งนั่งเป็นคณะกรรมการด้วย
เอาจริงๆนะวันนั้นคือรู้สึกตื่นเต้นไหมก็ตื่นเต้นค่ะ แต่ก็คิดเอาไว้ในใจว่าถ้าที่นี่เป็นที่ของเรา ก็คือบอกย่าเงือกเลยว่าถ้าสงขลาเป็นที่ของหนูก็ขอให้เป็นที่ของหนูอย่าง อย่างตรงๆจริงๆ โดยที่ไม่มีอะไรแบบมาเป็นอุปสรรคค่ะ
อืมแล้วหลังจากนี้พอเราหลังจากรับมงแล้วเรามีแผนกับหมามีไหมว่าจะช่วยกันโปรโมทบริษัท อาร์ เอส เอส ยังไงบ้างอะลูก
อ๋อมีค่ะ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยทางของตัวหนูเองเนี่ยค่ะ ก็จะทำคลิปทำ challenge ต่างๆ ผ่าน TikTok แล้วก็โปรโมทเกี่ยวกับบริษัท
อืม
อาร์ เอส เอส แล้วก็ธุรกิจในเครืออยู่แล้วค่ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือวางแผนกับหมามีไว้ค่ะ ในเรื่องของการไปต่อในเวที Miss Grand Thailand ค่ะ ในในเรื่องของ สี่ บี นะคะ ทุกๆอย่างเลยค่ะ แล้วก็ธุรกิจรังนกของหมามีด้วย
อืม
แล้วก็ในเรื่องของ พี เน็ต Collagen ด้วยค่ะ อีกหลายๆธุรกิจเลยค่ะ เราก็มั่นใจว่าตัวหมิวพีเองเนี่ยก็ครบ สี่ บี ตามที่บอสณวัฒน์ต้องการค่ะ
ทีนี้ให้น้องๆที่กำลังจะเตรียมตัวลงสกลนครแนะนำตัวหน่อยค่ะทีละคนหนูก่อนเลยลูก
อ่ะ
สวัสดีค่ะ พิงเพลงนะคะ ภัทรดาวันทาค่ะ
สวัสดีค่ะ ลูกศรค่ะ ลิขิตภักษรวจิตสุวรรณค่ะ
อ่ะ
สวัสดีค่ะ โอปอดารันรัตน์เกตแก้วค่ะ
ไหนๆเราก็เป็นตัวแทนแล้วว่าเราจะลงสมัครเรามีอะไรอยากจะพูดหรืออยากจะแบบฝากอะไรกับพี่ก้อยนะตรงนี้เลยไหมลูกอ่ะเริ่มก่อนเลย
ก็ด้วยตัวหนูเป็นอินฟลูเอนเซอร์อยู่แล้วก็ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยนะคะ หนูจะทำให้เต็มที่เต็มความสามารถของหนูเลยค่ะ
อ่ะลูกศรขายขายของเลยขายขายเลย
ส่วนลูกศรนะคะก็คือศิษย์เก่าแกนนะคะมาสามปีแล้วนะคะ ปีนี้เป็นปีที่สามนะคะ ก็ฝากเนื้อฝากตัวพี่ก้อยด้วยนะคะ เพราะว่าจะทำให้เต็มที่ค่ะ ปีนี้ไม่พลาดแน่นอนค่ะ จะพาเมืองสกลนครนะคะ เป็นจังหวัดหลักของภาคอีสาน เป็นเมืองหลักของภาคอีสานให้ได้เลยค่ะ
ฝากเลยลูก
ค่ะสำหรับพิงเพลงนะคะ ก็พิงเพลงเป็นได้ทุกอย่างเลยค่ะ ขายของก็ได้ ร้องเพลงก็ได้ ความสามารถก็มี ก็อยากจะฝากพี่ก้อยไว้นะคะ พิจารณาพิจารณาด้วยนะคะ
อ่ะสุดท้ายพี่ก้อยค่ะอยากให้พี่ก้อยช่วยฝากธุรกิจรวมไปถึงมิสแกรนด์สกลนครที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ด้วยค่ะ
ฝากธุรกิจของก้อยนะคะ บริษัท RSSBiotech นะคะ ผลิตอาหารเสริมชั้นนำระดับประเทศไทยนะคะ ซึ่งเราก็กำลังจะขยายตลาดไป สี่ ประเทศนะคะ คือเรากำลังจะขยายไปที่พม่า กัมพูชา ลาว และเวียดนามในปีหน้านี้นะคะ และนอกจากนั้นนะคะ เรายังมีแผนนะคะที่ RSSBiotech โรงงานผลิตอาหารเสริมนะคะ ที่จะขยายสาขา สี่ สาขา ห้า นะคะ ตั้งธงว่าเราจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ภายใน ห้า ปีนะคะ เราตั้งใจว่าจะเป็นโรงงานผลิตอาหารเสริมที่ติดอันดับหนึ่งในห้าของประเทศไทย ถ้าพูดถึงโรงงานผลิตอาหารเสริม ทุกคนจะต้องรู้จัก RSSBiotech ค่ะ
เวทีแกรนด์สกลนครด้วยค่ะพี่ก้อย
แล้วเวทีแกนนะคะ ก็ฝากนะคะ Road to Miss Grand สกลนครนะคะ ที่เรากำลังจะเตรียมประกวดในต้นปีหน้านะคะ ปักธงแล้วนะคะ ยี่สิบ มกรานะคะ ทั้งก่อนหน้านี้ก็จะมีรอบ prelim แล้วก็มาปักธงที่ final ยี่สิบ มกรานะคะ ยังไงก็ติดตามข่าวนะคะ ทางเพจ Miss Grand Thailand เราจะมีกิจกรรมอะไรที่น่าตื่นเต้นที่แปลกใหม่ไม่เหมือนใครนะคะ อาจจะมีหลาย ๆ อันที่ยังไม่ได้พูดเพราะอุบไว้ก่อนนะคะ อยากให้ไปติดตามที่เพจ Miss Grand Thailand นะคะ เชื่อมั่นว่าการมาลุยมิสแกรนด์ครั้งนี้ของของก้อยนะคะ กับน้องพรีดีนะคะ เวทีมิสแกรนด์สกลนครก็คือน้องเพชรนะคะ ก็คิดว่าเราจะทำอะไรอีกมากมายนะคะ ที่ทำให้ทุกคนได้ตื่นตาตื่นใจและรอดูว่านางงามที่เราเลือกส่งเข้าเวทีใหญ่นะคะ จะเป็นใครนะคะ แล้วก็จะถูกใจบอสณวัฒน์หรือเปล่านะคะ รอติดตาม นอกจากนั้นนะฝากอีกเวทีหนึ่งนะคะ ก้อยเนี่ยเหมือนเป็นสองเวทีค่ะ สกลนครสงขลาละกันค่ะ เออเราก็จะไม่ลืมนะคะของมีเพนเพราะเราเป็นเพื่อนรักกันค่ะ เวทีมิสแกรนด์สงขลาที่ได้นางงามมาแล้วคือน้องหมิวพีเราก็ฝากน้องหมิวพีไว้ในอ้อมอกอ้อมใจสปอนเซอร์เจ้าของแบรนด์ทุกแบรนด์ทั้งแบรนด์ที่ผลิตโรงงานพี่ก้อย และไม่ได้ผลิตโรงงานพี่ก้อย ก็สามารถเอ่อดูแลดิวน้องหมิวพีไปไลฟ์สดได้นะคะขายของเก่งมากนะคะ เก็บตัวกับมีเพนแค่ สอง วันขายของได้ยอดเกือบ สองแสน บาทเลยค่ะ สินค้า P-Nest Collagen ซึ่งผลิตที่โรงงาน RSSBiotech ค่ะ